ออกไปหยังน่ะ
ไปเอาผักเล็กมาแกง
ไปหาผักขี้เหล็กมาแกงมาอ่อม
เห็นท้าแม่เราแกงผักขี้เหล็กบ่เมื่อวานน่ะ
แกง
อ๋อ
แกงเช้าอีแหละ
แกงเช้านี้
อ้าว เมื่อวานนี่แกงยังจะอยู่นานนะคือเห็นเพิ่นแม่น
อยู่นะ สิแกงตำหุ้งให้นะ
โอ
เอาคือเห็นละซิมอย่างในหม้อแกงไม้ตวด
้
บ่แม่นเว้ยว่ามันไปแกงหยังไปหน้าก็ไปแกงหยัง
อะไร
บ่ได้แกงบ่
อืม
จักแล้วก็คือเห็น
อยู่แม่อยู่เฮือนบ่เช้านี้บ่ แกงเช้านี้
อยู่เฮือนหรืออยู่นาน
จำบ่ได้
น่าจะอยู่นานนะ สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบอย Channel พ่อแม่พี่น้องวันนี้บ่าวบอย Channel ก็มาที่อยู่เฮือนน้องมะนาวหรือว่าน้องเต้าพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะก็ทางบ่าวบอยก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นตั้งโดนตั้งนานแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็วันนี้ก็มาหาทางน้องเพิ่นก็ อากาศก็ดีขึ้นหลายพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องก็แล้วแต่เนาะก็เป็นบาง มื้อบางวันแหละเพิ่นกินหือกินยาเพิ่นก็ มีอารมณ์ของเรากะ น้องเพิ่นก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะทาง FC ที่ฮักแพงทุกท่านทุกคนที่เข้ามา เนาะทางช่องบ่าวบอย Channel พ่อแม่พี่น้องทางบ่าวบอยก็ มาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นอีกทีหนึงเนาะมาเบิ่งอากาศก็ดีขึ้นพอหลายพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ FC ก็คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกับทางน้องเพิ่นเลยเนาะก็บ่ซักซ้าเสียเวลาเพราะว่าน้องเพิ่นนั่งอยู่ทางนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องโดยอ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยโดย
เนาะตอนนี้ก็อยู่กับทางด้านน้องมะนาว สบายดีน้อง
อืมสบายดี
สบายดี
โดย อ๋อเจ้ามาแต่เล่นเมื่อกี้นี่
มันสิเฮ็ดได้ดี
อืม
หาดินพ่อมันคำใบ้ว่ะ
มาหลินพ่อคำไว้อยู่แต่เฮือนนั่นคำ
อืม
อืมนอนก็เมื่อยนอน
อืมไม่นอนไม่นั่งเลยเนาะ
อืม
เมื่อยนั่งเมื่อยนอน
อืม
เมื่อวานนี่ไปนาบอกเห็นคลิปไปนามื้อใดไปนาแม่น
มานี่
ไปใช่
ว่านี่ไปนะ
ไปนาออกไปยังน่ะ
ไปเอาผักเล็กมาแกง
ไปหาผักขี้เหล็กมาแกงมาอ่อม
เห็นท้าแม่เราแกงผักขี้เหล็กบ่เมื่อวานน่ะ
แกง
อ๋อ
แกงเช้าอีแหละ
แกงเช้านี้
อ้าว เมื่อวานนี่แกงยังจะอยู่นานนะคือเห็นเพิ่นแม่น
อยู่นะ สิแกงตำหุ้งให้นะ
โอ
เอาคือเห็นละซิมอย่างในหม้อแกงไม้ตวด
้
บ่แม่นเว้ยว่ามันไปแกงหยังไปหน้าก็ไปแกงหยัง
อะไร
บ่ได้แกงบ่
อืม
จักแล้วก็คือเห็น
อยู่แม่อยู่เฮือนบ่เช้านี้บ่ แกงเช้านี้
อยู่เฮือนหรืออยู่นาน
จำบ่ได้
น่าจะอยู่นานนะ
อืม
มารอบนี้ห้องน้ำก็ แล้วเรียบร้อย
อืม
เนาะเราก็บ่ได้มาอัปเดตแต่โดนพี่น้องเอ้ย
อืม เข้าเลยบ่ห้องน้ำนะ
ของน้ำเพิ่นทำมาจิกให้เช้านี่มันหัว
อ๋อ
หัว
เอาน้ำเพิ่นน่ะหัว
โอ้เอาน้ำเข้าและหัว
อืมน้ำเขาตีบแล้วหัว
อืมเออๆๆ
หัวออกคือเก่าเพิ่นเอามาจิกเช้านี่
อื
เอาน้ำเข้าเต็มว่าสิเข้าห้องน้ำรถ
ม
น้ำบ่มี
น้ำบ่มี
มันก็ไหลลงมาไหล้ลงมาพี่นะ
โอ
อื
เออ
ม
ว่าเนาะ หาสิจิกมื้อเช้านี้
อืม
น้องมะนาวว่ะ
นั่นบ่ไป
คนมาหาหลายบ่น้องมะนาวมื้อนี้
หลายอยู่
หลายอยู่เนาะ อืม
เขาเมื่อได้บ่
เนี่ยอยู่พวกเมื่อว่าได
อื
ใกล้สิเมื่อท้ายแล้วแหละ
ม
ผู้เมื่อผู้มานั่นแหละเนาะ
อืม
แม่น
แต่ละมื้อนี่ก็มีคนเข้ามาหาหลายคุมื้อบ่
ลางมื้อก็มีลางมื้อก็บ่มีหลาย
มันแล้วแต่เป็นบางมื้อเนาะ
เป็นบางมื้อเนาะ
เดี๋ยว
อืม
มันคือกัน
พ่อใหญ่ใจะดีเพิ่นสิมาดินว่ะ
เพิ่นสิมาเล่น
วันที่25 26
เพิ่นสิมาเล่นนะ
พอดีกับตัวเองสิไปเอายาแน่ว่ะ
โอ
เอายาอยู่มุกพู้น
้ ที่25 26นี่สิไปเอายาบ่
แม่น
หมอนัด
หมอนัดวันที่29ว่าสิไปวันที่25 26พุ่นน่ะ
อืม
ต้องไปกันหลายมื้อนี่ไปจักมื้อนี่
ไปก่อน
อายุจักทิศหนึ่งนี่เพิ่น
คิด
ไปกับไผ
อ๋อ
ไปกึมเก่า
เออ อืมหนีเราไปเอายามากินต่อเนื่อง
ยวดได้ยาให้2-3มื้อเบิดแล้ว
เราจะได้หาย อื
มียา 2-3เม็ดนึง
ม
นั่นแหละพอดีแล้วไป
พอดีเนาะพอดีกับยาที่เพิ่นนัดเพิ่นจัดมาโดยเฉพาะแล้วกินมื้อนั้นมื้อนี้เบิดแล้วเพิ่นก็ให้
และ
ของไม่ตู้ตัวเองเนาะไม่ตู้ไม่ถาวันเนาะ
ไปเอา แม่น
เรากินนั่นยาหน่อยเดียวนึงมาหาล้านพุ่น
อืม แพงได้ยาเรานะ
อืม
อันนี้แพงบ่จะไปเอาหรือว่าเพิ่นให้
เรากิน
ก็แพงเติบอยู่
ซื่อ
แพงเติบเนาะเฮา
ตัวนี้ฮอดพันแล้ว
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่น เพิ่นจ่ายบ่เพิ่นออกเนาะ
จ่ายเพิ่นนั่นบ่ได้เบิ่งนำเพิ่น
เพิ่นพาไปเฮาบ่ฮู้นำเพิ่นเพิ่นจัดการเบิดทุกอย่างหั้นนะ
ดีแหละ กินหมดแล้วก็ไปเอากินหมดแล้วก็ไปเอา
แม่นแม่นแม่น
บาดบ่มีเงินก็ยา
<laughs>
บ่มีเงิน
ห่วย
ก็บ่มีไผฝากมาให้
ยานี่ยามันก็บ่ได้แล้วเนาะกินต่อเนื่องยาก็ยาบ่หึงใครแนะนำอาทิตย์นี่ก็
อืม
กินใหม่ได้อยู่ถ้าว่ายาหึงมัน หลายเดือนมันก็ยากอะไรเนาะ
อืมจักแหล้วเนาะน้องมะนาว
ตื่นปูด
จำเป็นเด้เนาะ
ปูนอนมาตื่นน่ะ วางอันแก้ตู้เย็นได้เออได้แก้ตู้เย็น
ฮะ เออ
ได้ตู้เย็นใหม่
เอาตู้เย็นมาอีก
ได้ตู้เย็นมาอีก
อืม
มีหาน้ำเย็นกินบาทนี่
อืม
ตู้เย็น
ไผซื้อมาให้นะ
ห้องน้ำทีวี
อัน แม่ใหญ่ทั้งผู้ จิน่ะ
มีไงจีน่า
อ๋อมันใหญ่กินนะ
แม่ใหญ่ ทั้งอันไผคือมันแหละ
โอ้ก็ซื้อตู้เย็นมา ให้เนาะหมายว่า ได้
ใส่หยังใส่หนีนะมันบูด
แม่นใช่หันใช่นี่ว่าได้เก็บหันเก็บนี่อะนะ
เจ้าแซ่ยังในไว้เนี่ยนี่
แนวกิน
แต่แนวกิน
แนวกิน
เพิ่นบอกว่าอย่ากินกับหนังเค็มหลายให้เปลี่ยนแนวกินแหน่ซื้อชิ้นซื้อขายไปกินแหน่เพิ่นซื้อชิ้นมาให้ได้มื้อนี้เห็นบ่
อืม
อืม
กินแต่หนังก็ยัง
เฮ็ดได้กินในซีน
ฉันบ่ไปเฮ็ดกินเฮ็ดได้เค็มบ่ได้ ทั้งปิ้งทั้งสัง
ทั้งปิ้งทั้งลาบทั้งก้อย
อืมแม่น
กินครบสุด
ดิบก็กินอยู่พอเจ้าก็
อืมบ่ได้กินดิบ
ไผสิกินดิบเนาะ
ยันว่ากิ นดิบเหมือน ใส่เลือดแบบแดงๆเฮ็ดคือนั่นนะ
บ่ได้กินจักเทื่อ
อืม
บ่กล้ากินยัน
อืม
บ่แม่นบ่บ่อยเพิ่นมักแต่ซอยจุ
แล้วเฮิงบ่ได้ห้องน้ำนี่จักมื้อแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่
โอ้ย 4-5 มื้อแล้ว
อ๋อ
ลองนะบ่ ได้ลองนะบ่นี่
เออ
ใผเป็นคนลองคนแรกนี่
กันนี่แหละ
โอ้ ลองเอง
บ่ธรรมดาเด้
เออ
อันนี้มีบ่อนนอนบ่นี่ หรือว่าเฮ็ดบ่ให้ลมพัดซื่อ
ๆ ให้ลมพัดซื่อ บ่ได้นอนนี่ดอก
ขังไว้เนาะ
ขังไว้บ่ให้ลม
มันเหลือเด้ มันเหลือ ขี้ตะไคร่มาใส่นี้
โอ้ เหลือกะหั่นกะต่อที่เลย
สิเฮิงอยู่ดอกบัดนี้เพิ่นสิพูดน่ะ
เออ ได้โดนเติบ
กะโดนเติบหั้นแหละ
แม่น
มีปี 2 ปีพุ้นนะ เขาบ่กลัวเนาะ
2 ปี
โอ้ย 3 ปี ตัวเฮือนสิไปพุ้นแหละ ยามลมมานี่ โอ้ย เป็นตาย้านเฮือนนี่ ก้อยคืออู่นี่
เฮือนนี่ เฮือนไกวบ่
ฝนพระฝนหยังข้างในเปียกเบิด
โต
แบบมันสาดเข้ามาเนาะ
มันแฮงเด้ ฝนปีใหม่เนาะ
แม่นนั่นแหล้ว
ปีใหม่อะ
เพราะว่าแป้นทางนั้นมันก็สิค่อยลงไปพุ้นเด้ มันแบบนั้น
เดี๋ยวตกอยู่ก่อนนั้นยังพลังบ่เหลือมเนาะ ไปลมข้างในย่านหยัง
เป็นตาย้านครับ
เห็นในได้ย่านนอนคดอยู่บ่
มีนอน อ้าว เตรียมตัวสิลงมาตรัง
เตรียมตัว เตรียมตัวโหลดเนาะ เตรียมตัวโหลดเฮียน
สิลงมาข้างล่าง ลงอะไร ฝนตกก็สิลงมา สิไปอยู่ไสซั่น
ห้องน้ำได้ได้ครับ
โอ้
ลงอยู่ห้องน้ำ
เออ
พี่น้อง สูตรห้องน้ำบัดนี้ครับ มีห้องน้ำ มีห้องในเรียบร้อยเลย เสาเฮือนนี่ ซื้อมาแต่ดนนะบ่นี่
ซื้อโดนแล้ว ซื้อแต่ปีกายไปซื้อ
แต่ว่ายังบ่มีเงินเนาะสิตั้ง
บ่มีเงินตั้ง
ยังบ่มีงบประมาณ
น้องคือว่าหาเงินก็คือว่าสิมามื้อนี้บ่ะ
สิมามื้อนี้
มาต่อบัตรไปจัก
ต่อบัตรแล้วก็ไปใหม่เนาะ
ได้ยินพระเสียว่ามื้ออื่นได้สิมาดินต่อบัตรนะ
อัดเสียงมา น้องไปเฮ็ดงานหยังอยู่ไทยนะ
ขายข้าวปุ้น
ขายข้าวปุ้น
ขายข้าวปุ้นแหละ
ขายขนมจีน
คนเฒ่าเป็นเจ๊ และจ่มเก่ง
อ๋อ
จ่มเฮ็ดบ่สะอาดหยัง อยากมาบัดนี้ ไปงานใดก็เพราะฉะนั้นนะ
เพิ่นไปแต่ดนแล้วบ่
ไปแต่เหิงอยู่แล้ว
เพิ่นก็
แต่
ตักเตือนนั่นแหละ เพิ่นก็บอกนั่นแหละ เฮาเฮ็ดบ่ดี เพิ่นก็บอกนั่นแหละ แนะนำนั่นแหละเนาะ
ใจก็
พ่ออยู่เฮือนบ่
อยู่ อยู่
มื้อนั้นเห็นตุ๊บเสีย ตุ๊บเสียตุ๊บสูงดูเพิ่นว่า
เออ
ไปสิไปดินนั่นเลย แต่อย่าไปดินหลายบ่อนแน่เฮ้ย
ไปหลายบ่อน
ไปมื้อละเทื่อเหรอ บ่อนนี้ไปเทื่อนึงก็กลับมา ไปหลายบ่อน ห่วย ไปแล้ว ไปแล้ว
เมื่อยเด้เนาะ
เออ ไปมื้อละเทื่อ เออ
กลับมา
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 แล้วสิไป ไปนี่เดี๋ยวไปเรื่อย ห่วย มันบ่ชุดจักเทื่อแล้ว มันไปเรื่อยแล้ว ไปแล้วก็กลับมา
ไปกินเมี่ยงหมากม่วงอยู่พุ้นบ่
เออ เมี่ยงม่วง ม่วงลงไปงูนอยู่ ม่วงไข่เป็นหมากเลย
โอ้
หมากอันนั้นใหญ่เติบได๋ พอดีกินแซ่บได๋
พอดีกินแซ่บ
มันหังเป็นม่วงใหญ่ เพิ่นอยากหวงอยู่ สามเทื่อแต่งแจ่วเพิ่นน่ะ ໃຫ້ໄປກິນແຍງມ່ວງນະ ແຍງມ່ວງນະ.
อืม
ມັນບໍ່ໄດ້ກິນສຸກດອກມ່ວງນັ້ນນະ ວ່າມັນບໍ່ຫຼາຍແລ້ວ ໜ້າໃຜບໍ່ມີ.
ເຜື່ອມັນຊິສຸກ ມັນເຫຼືອແຕ່ຕົ້ນ.
ເຄີຍຢູ່ຂອງງ່າເຫັນບໍ່? ມີຂອງງ່າເປັນງູນຢູ່ ມ່ວງອັນນັ້ນນະ.
ມ່ວງໄຂ່ບໍ່?
ບໍ່ ມ່ວງກໍສີແຫຼມນະ ມ່ວງມັນບໍ່? ຄືຂາຍຕະຫຼາດໝູສຸກນະ.
ໂອ້ ຊື້ພັນມະມ່ວງເຂົາກັນ ພັນມ່ວງ.
ເປັນງູນຢູ່ເຮືອນນະ ຄັກ
ເປັນຈັ່ງໃດ ໄດ້ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນ ດີໃຈບໍ່?
ດີໃຈຢູ່.
ດີໃຈ
ເພາະບໍ່ໄດ້ໄປປ່າໄປດົງເດ້ ໄປປ່າໄປ
ເອົາ ແຕ່ກີ້ໄປປ່າບໍ່?
ໄປຖ່າຍປ່າ.
ປ່າພຸ້ນແຫຼະເນາະ ແລ້ວກະດີໃຈເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນເອັນດູສົງສານເມດຕາ ຊ່ອຍຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ເນາະ ມາຮອບນີ້ກໍໄດ້.
ລູກຊື່ຕະເວັນມາໃຫ້ເກັບແດ່.
ໃນຕະເວັນ. ໂອ້ ບໍ່ຈັກວ່ານັ້ນເນາະ ບໍ່ບອຍ. ດຽວຊິເອົາເງິນໃຫ້ນ້ອງໄປຊື້ໃນຕະເວັນເອງ. ຊື້ຢູ່ນີ້ໃກ້ໆນີ້. ມີເນາະ.
ປິດຮ້ານ.
ປິດຮ້ານ.
ປິດຮ້ານມື້ນີ້.
ໂອ້
ເປັນບຸນທາດແລ້ວ.
ເປັນບຸນທາດ.
ບຸນທາດຈະປິດຮ້ານ.
ຮ້ານເພິ່ນໄດ້ຊະ ຮ້ານບາຈິດ
ຍັງ 7000 ແລ້ວນະ ຊິຊື້ໄດ້ 7000.
ເອີ ຈະໄປຮ້ານບາຈິດນະ. ໃກ້ໆໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ໄດ້ຍ່າງໄປຊື້ແລ້ວກໍມາແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ຢາກຊື້ກະໂຮມເງິນໄປຊື້ບຸນ.
ເອີ ໂຮມໄວ້ຊື້ບຸນກໍໄດ້.
ໃກ້ແລ້ວເຮືອນນີ້ກ້ຽງເນາະ.
ແມ່ນ ຊິໄປຫຼິ້ນບໍ່?
ໄປຢູ່.
ເປັນໄດບຸນນັ້ນ ມື້ນັ້ນມ່ວນບໍ່?
ມັນເບິ່ງນຳເລື່ອງນະ.
ເອີ
ມັນເບິ່ງນຳເລື່ອງ ແຄ່ມາກິນຢາເອງເນາະ ມັນບິນເຂົາ
ຂຶ້ນມາເສີຍ.
ລົງໄປເບິ່ງຟັງເພງນຳຂອນມາເສີຍ.
ໂອ້
ຢາກນອນເດ້. ດຽວວ່າໄປເຕັ້ນໝໍລຳເລື່ອງ. ເຄີຍຢູ່ບໍ່ໄປເຊຍໜ້າຮ້ານ?
ເຊຍໜ້າຮ້ານ. ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍໄດ້.
ວ່າ ດຽວວ່າເຄີຍໄປຟ້ອນໜ້າຮ້ານ ຢ່າງຊັ້ນຢ່າງຊີ້ ໜ້າຮ້ານໝໍລຳ.
ເຄີຍໄປເຕັ້ນກັບຜູ້ບ່າວບໍ່?
ບໍ່ມີຜູ້ບ່າວ.
ໂອ້ ໝານ້ອຍນະກໍນອນເຝົ້າເຈົ້າຂອງ. ເຈົ້າບັດເຈົ້າຂອງຂຶ້ນໄປນອນຢູ່ເຮືອນ ໝາຊິໄປທາງໃດຊັ້ນ?
ເອົາຂຶ້ນນຳບໍ່?
ຂຶ້ນນຳ.
ໂອ້ ບໍ່ຢ້ານມັນຕົກເຮືອນຕິ?
ຄືນນີ້ນອນຢູ່ໃນເຮືອນ.
ຄືນນີ້ນະ
ມັນເຂົ້າໄປໃນເດ ມັນເຂົ້າແລ້ວປ່ອງຂາດຄືເກົ່າ. ຈິງໄດ້ແຕ່ມັນຈິງຊ່ອຍແລ້ວ <laughs> ມັນເຂົ້າແລ້ວມັນປາອາກາດ.
ມັນກໍໜາວເນາະ.
ເອົາໝາມາແຕ່ໃສນະ?
ແຕ່ນາປະນວນ ວານມື້ຄືນນະ. ມັນຢາກກິນເດັດແລ້ວນະ ຈ່ອຍໜ້ອຍແຫຼະ ຕາຍສາມໂຕ ຍັງໂຕດຽວນີ້. ຕາຍເບິດ.
ຕາຍສາມໂຕຍັງໂຕດຽວ.
ນີ້ຈັກຍັງບໍ່ຍັງໄດ້ເຫງົາອີກນະ.
ຍັງ.
ມັນເຂົ້າໄປໄດ້ນັ່ງເບິ່ງໂທລະທັດປາກັນຫົວໄດ້.
ເອີ
ນັ່ງຈຶ່ງຄືຄົນນີ້ ນັ່ງຈຶ່ງເບິ່ງໂທລະທັດ.
ຈຶ່ງເບິ່ງໂທລະທັດ.
ໝາກໍເບິ່ງໂທລະທັດເປັນ.
ສຸດຍອດຈິງໆເນາະ.
ທຳມະດາເນາະ.
ເຈີເພງຄືຫຍັງ.
ຊາລາບໍ່ຊື່ນະ?
ໂອ້ ຕົວຜູ້ຫຼືຕົວແມ່ນີ້?
ຕົວແມ່.
ຊາລາ ຊາລາ ບັດໜ້າກໍຟີຟີ ຄໍລາເຈນ.
ຈ່ອຍໃຫ້ມັນບຽກກິນເຂົ້ານະ.
ເກືອເຂົ້າຢູ່ບໍ່? ກິນກັບຫຍັງອະ ເກືອເຂົ້າມັນ?
ຫຍ້ຳຊີ້ນໃຊ່ໄໝ?
ຫຍ້ຳກັບຊີ້ນ.
ໝາກໍໄດ້ດີ ກິນດີກວ່າຄົນ.
ແມ່ນ ກິນດີກັບຊີ້ນ. ພໍ່ບອຍກິນກັບແຈ່ວໝາກເຜັດແຕ່ລະມື້.
ຍັງບໍ່ມີຊີ້ນເນາະ ກິນແຈ່ວເຜັດກໍຕາຍ.
ເນາະ.
ແລ້ວກໍຕຳຖົ່ວກິນ.
ໃຜຕຳ?
ຕຳເອງນີ້ນະ.
ແຊບບໍ່?
ພໍກິນຢູ່.
ພໍກິນຢູ່ເນາະ. ຍົກໂປ້ເລີຍ. ໂອ້ ສຸດຍອດຈິງໆເລີຍ.
ໃສ່ແປ້ງນົວຫຼາຍໆບໍ່ ໃຫ້ມັນນົວ.
ໃສ່ແປ້ງນົວຫຼາຍ ຕອນນັ້ນນ້ຳຕານ.
ໃສ່ເກືອຫຼາຍເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ຢ້ານຫົວລ້ານວ່າກິນແປ້ງນົວຫຼາຍ.
ໃສ່ເກືອ.
ເຄັມຕິ.
ເຄັມບໍ່?
ໃສ່ນ້ຳຕານແລ້ວຖອກຕົວລົງໄດ້ລົກກອບ.
ໂອ້
ຈອກບວກ.
ເຮັດໄດ້ບັດນີ້?
ຕັກອອກ.
ຕັກອອກ ນີ້ວ່າຕຳເລີຍນະ.
ບໍ່.
ມັນກໍຫວານໄປ.
ຫວານຊ່ວຍເນາະ.
ເປັນຫວານໝາກຖົ່ວ.
ຈັກຊິເລັ່ງຫຍັງລົດໄຖເພິ່ນ
ເພິ່ນຢາກລອງເບິ່ງເນາະ. ລອງເບິ່ງລົດ.
ແກ່ໄມ້ມາໃຫຍ່ນະ.
ໂອ້ ໄມ້ໃຫຍ່ດີເນາະ ນ້ອງມະນາວ. ເພິ່ນແກ່ມາ ເພິ່ນຊິຊ່ອຍເຮັດເຮືອນບໍ່ ເຮັດຫຍັງເດ້ນີ້ເນາະ?
ຊ່ອຍເຮັດ ຊ່ອຍໄປຂາຍ. ຄືພໍ່ຕົວໄປຊ່ອຍແຕ່ເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ລາວຢ່າແລ້ວດຽວນີ້.
ຢ່າເລີຍ.
ແມ່ນ ລາວບໍ່ມີ
ໄມ້ແຖວນະກອນໄມ້ໄລ່ເນາະ ມີແຕ່ໄມ້ໃຫຍ່ເນາະ. ແມ່ນ ໄມ້ບົກໄມ້ຫຍັງໃຫຍ່ແທ້ບໍ່?
ໃຫຍ່.
ແຕ່ເປັນນາໃຜ?
ເມື່ອຍລະ.
ແຖວນາຕະແກ້ວນຸ່ນນີ້ແຫຼະ. ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ແຕ່ເກົ່າ.
ນາລາວຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ນາລາວບໍ່?
ນານັ້ນແຫຼ້ວ ນາແຖວນັ້ນແຫຼະ ນາເຈົ້າຂອງເພິ່ນແຖວນັ້ນແຫຼະ ຖຽງເພິ່ນແຖວນັ້ນ. ໄປຢູ່ບໍ່ປີນີ້ ຫາໜໍ່ໄມ້ໄລ່?
ໄປ.
ໄປ ຄືດຸແທ້ ເກັ່ງຂະໜາດເນາະ ນ້ອງມະນາວ.
ໄປຫາມາເລີຍກະປອກເລີຍ ຖົງຢາງແມ່ນ ໜຶ່ງແມັດ.
ເອົາໄປຂາຍບໍ່ບັດນີ້?
ບໍ່ໄດ້ຂາຍ ກິນເບິດເດ້.
ກິນເບິດແລ້ວ.
ເອົາໄປກິນຢູ່ວຽງກະເຈັດແປດຖົງລະ.
ໄປກິນຢູ່ວຽງນະ.
ໄປວຽງເຮັດງານບໍ່ໄດ້ມາຄືເກົ່າ.
ໃຜໄປນະ?
ກັນໄດ້ໄປ.
ໄປເຮັດງານຢູ່ວຽງ. ໂອ້ ເຮັດງານຢູ່ວຽງ ເຮັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວມາຄືເກົ່າ.
ມາ.
<laughs> ເປັນຈັ່ງໃດ ງານໜັກບໍ່?
ຕົບຝາແພເຂົາມີແຕ່ຝານວມ ຕົບສຸດຜຽກສາມຊັ້ນສີ່ຊັ້ນເຮືອນເພິ່ນນະ. ໄມ້ພະນັກເດ້ຍາວຊັ້ນ.
ໜັກເນາະ. ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ຕົບຫຼາຍກະເນາະ.
ເຮືອນເພິ່ນເປັນຕຶກສອງຊັ້ນສາມຊັ້ນ.
ຖູບ້ານອີກບໍ່?
ຖູອີກ.
ຈັກແຕ່ສາມຊັ້ນ ແຕ່ຖູແຕ່ເທິງຮອດລ່າງ.
ສອງສາມຊັ້ນ. ມີຊັ້ນລຸ່ມແລ້ວກໍຊັ້ນເທິງແດ່.
ຄົນຫຼາຍບໍ່ໃນເຮືອນເພິ່ນ?
ຫຼາຍ ແລ້ວຄົນໄປເຊົ່ານອນເນາະ.
ເປັນແບບວ່າຫ້ອງເຊົ່າ.
ເປັນ
ແບບດູແລຫໍພັກ.
ຄົນມາແຕ່ໄທຫຍັງ ຄົນມາແຕ່ໄທກໍເຊົ່າຢູ່ຫັ້ນ.
ດູແລຫໍພັກ.
ແມ່ນ.
ມາງ່າຍໃຫ້ໄປດີ
ນີ້ແມ່ເພິ່ນກໍເນາະ.
ໄດ້ທາງ
ນີ້ກໍຍັງເງິນໄປແບບຕິດຕາມໄປກັບນ້ອງເພິ່ນເລື້ອຍໆແຫຼະເນາະ. ນັ້ນພີ່ນ້ອງ ອາການເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ດີຄັກວ່າຊັ້ນຊະ ຕ້ອງກິນຢາຕໍ່ເນື່ອງ ກໍຄືນ້ອງເພິ່ນວ່າລະ ວັນທີ 26 27 ເນາະ. ກໍຊິໄດ້ໄປຕໍ່ຢາອີກວ່າຊັ້ນ.
ดีแล้วล่ะ
มื้อนี้ 21 เด้อเนาะ.
แม่น มื้อนี้ 21 แต่ว่ามารอบนี้อาการน้องเพิ่นดีขึ้นหลายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต่างกับรอบก่อนนั้น
แม่น.
เฮาก็บ่ได้มาหลายแล้ว โดน คือว่าเป็นเดือนได้เนาะ.
เดือนหนึ่งแล้ว จะลืม.
แม่น มีห้องน้ำห้องในเรียบร้อยว่าซั่นซะ.
แม่น.
เมือเด้
เนาะพี่น้องเอ้ย.
มาหายมัน
ไปให้น้องมะนาวให้เนาะ น้องมะนาว
หายไปใส่นาบ่
บ่ได้ใส่นาดอก
ใส่ฉัน
วันหน้าก็น้องพิมพี่
นอนงอมอยู่ บ่กินข้าวไปเลย จักสิเจ้าผีซ่า เจ้าสิไปอยู่ มันสิได้บินมาเป็นชามเบิดยังเนาะ คือไปถิ่มปง
ยังอยู่ดอก เดี๋ยวเข้ามันก็ใหญ่ไวล่ะ
มื้อนั้นมีเห็บบ่
มีเห็บ มีเห็บ
เก่ามาแม่ตัวหลายเนาะ
มันไปหมดแล้ว
มันไปเมืองเวียดบ่
โอ้ย ไปปุ่มเมืองคอง
บ่ได้โพดโพเนาะ
เออ ยังสิไปเล่นไสต่ออีกน้องมะนาว
ไปให้นอนนะบัดนี้
นอนเนาะ กินยาแล้วนอน แม่นๆๆๆ บ่ต้องไปไส พอแล้วมื้อนี้นะ
เมื่อยเลย
เฮาไปเล่นได้ก็คือว่ามันก็สิอยู่แต่เฮือนก็คือว่านั่นค่ำ คือน้องเพิ่นว่าแหละพี่น้องเนาะ
พักผ่อนนำเนาะ
เล่นแหน่เล็กน้อยๆ ก็กลับมาก็ค่ำแล้ว
ไข่มดแดงเนาะ แม่ตัวขายแต่เก่า
แม่น
ไข่มดแดง
ตัวบ่ได้เคยไปแหย่ไข่มดแดงบ่ปีนี้
ยังบ่ได้ไปปีนี้ ยังบ่ได้กินจักไข่
ยังบ่ได้ไป
จักมื้อก็สิไปออกไปต่อยเบิ่งว่า
ต่อย ยังต่อยเป็นอยู่บ่
เป็นแล้ว
เออ ยันว่า
ยังน้อยๆ ยังน้อยหนึ่ง
บ่ย่าน บ่ย่านมดแดงขบบ่
ย่านแน่เนาะ
ย่านยังมันเคยเนาะ
เออ เคยได้แล้ววะ เราเคยต่อยได้
เจ็บบ่มดแดงขบ
เจ็บแล้วเหี่ยวใส่บ่
อ๋อ
เหี่ยวใส่ ขบแล้วก็เหี่ยวใส่เนาะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวไปเจ้าเขาเอาไปใส่แป้ง ใส่แป้งให้แน่
ใส่แป้งอะบ่
แป้งเขาเฮ็ดขนมมุกนะ
แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
แป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้า
โอ้ย เฮ็ดก็เมนพายออก พายออก แต่ไข่เขาถ้วยอยู่บัด
โอ้ ถือว่าอันนั้นอยู่พี่น้องเนาะ
เขามีเตียงนอนอยู่ตาราง
ถ้ามีเตียงนะคือสิดีเนาะ นอนเย็นอยู่นี่
มันบ่มีอะติ
แม่น บ่มีเตียง
แม่น
เอ้า น้องเพิ่นก็คือสิอยากนอนอยู่ดอก เบิ่งนี่
ซึมๆ เลยติ
ซึมๆ แล้วเนาะ บ่บอยเนาะ
แม่น
ก็สิบ่รบกวนน้องเพิ่นเนาะ บ่บอยเนาะ
แม่น บ่รบกวนน้องเพิ่นหลายพักผ่อนเนาะ
พักผ่อนพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านใดล่ะนี่นะ
ฮะ
ถามอีกก่อน อยู่บ้านใด
เอ้า
ถามแล้ว ถามแล้ว
ข้อยอยู่บ้านโคกนี่แหละตอนนี้ ว่าบ้านเกิดข้อยว่าอยู่เมืองชุมพรพุ้น
ມາແຕ່ໄກ.
ຂ້ອຍມາແຕ່ໄກ ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນຄົນບ້ານນີ້ເດີ ໂຕນະ.
ເປັນໝູ່ກັນຕິ?
ເປັນໝູ່ກັນນີ້ແຫຼະ ໄປຖ່າຍງານນຳກັນ.
ຮະ?
ໃຈຫຼາຍເດີ ໃຈຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ດ້ວຍ
ໄວ້ໃຫ້ນ້ອງມະນາວແບບໂຮມໄວ້ໄປຫຼິ້ນບຸນເນາະ. ເອົ້າ ນ້ອງມະນາວ
ໃຈເດີ
ບໍ່ໄດ້ຊື້ໃນຕາເວັນມາຝາກ.
ໃຈຫຼາຍ.
ເອົາເງິນໄປໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄປຊື້ເອງ.
7000 ຫັ້ນນັ້ນນະ.
ແມ່ນບໍ່? ຫາມາຄິດບໍ່?
ເຄີຍໄປຊື້ຈັກເທື່ອແລ້ວ?
ຍັງ ມັນເພິ່ນໄປຊື້ມາວ່າ 7000 ອັນບ່າວພອງເພິ່ນ
ໄປຫຼິ້ນເລື້ອຍຢູ່ບໍ່?
ອັນເອົາອີໜ້ານະ.
ເອີ ໄປຫຼິ້ນເລື້ອຍຢູ່ບໍ່ນະ?
ຕູ້ໄດ້ກັນຫານະ ຮະ?
ໄປຫຼິ້ນເລື້ອຍຢູ່ບໍ່?
ຫານະ. ບ້ານເດ້ໄປຫຼິ້ນ.
ບ້ານນີ້ກໍໄປ.
ເພິ່ນເອົານ້ຳປັ່ນໃຫ້ກິນ.
ເພິ່ນຂາຍນ້ຳປັ່ນພ້ອມ.
ນ້ຳປັ່ນແລ້ວກໍລູກຊີ້ນ. ນີ້ນະ.
ຂາຍໝົດເນາະ.
ຂາຍໝົດທຸກຢ່າງ. ປູກຮ້ານຂາຍ.
ປູກຮ້ານຂາຍເອງເລີຍ. ສຸດຍອດຈິງໆລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ໂອເຄເນາະນ້ອງຫຼ້າ ແມ່ນ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ສະບາຍດີ.
ກັບກ່ອນ. ໂດຍ ສະບາຍດີ
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຄຸຍກັບນ້ອງເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນເຮືອນໃນຊານເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ມາມື້ນີ້ກໍຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນເພິ່ນກໍແລ້ວແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍທາງເຮືອນທາງຊານເພິ່ນກໍຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍຫຼາຍຢ່າງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີແຕ່ເຮືອນເພິ່ນກໍໃສ່ຝາໃສ່ຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຫ້ອງນ້ຳກໍມີເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເຫຼືອດິນເຫຼືອຊາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍກັ້ນໄວ້ຢູ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງເຮືອນເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ ກໍມາມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາຢ້ຽມມາຢາມທາງນ້ອງເພິ່ນຄືເກົ່າເນາະ. ນ້ອງເພິ່ນກໍຢູ່ດີມີແຮງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍດີຂຶ້ນເລື້ອຍໆແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງບ່າວບອຍກໍເລີຍຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ ກາບຄຳວ່າສະຫວັດດີ ແລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງທຸກທ່ານທຸກຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ. ໂດຍ ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.